โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานไปอีกหนึ่งลำนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวของเจ้า X-ADV 2022 เท่ๆ คันนี้ นะครับ เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นหนุ่มของแห่งประเทศธัญญะปทุม แห่งประเทศปทุมธานีนะขี่มาจากปทุมธานีเลยนี่ครับ วันนี้นะครับในส่วนของลูกค้าเลือกจากชุด Crash Bar งานอิตาลีเทพๆของ R&G นี่ครับ ตอบคำถามสำหรับคนที่กำลังมองหา Crash Bar แบบเรียบหรู แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบ Crash Bar ใหญ่โตอลังการนะครับออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนั่นเองนะครับแนะนำมากๆครับสำหรับเจ้า Crash Bar R&G ตัวนี้ นี่ครับดูงานเขาครับ งานจะเนียบๆมาแบบนี้เลยน็อตสตังหลงสแตนเลสให้มาครบ นี่เลยครับ จุดเชื่อมโค้งต่างๆนะครับตัว Crash Bar ที่เรียกว่าแนบตัวรถที่สุดก็มีแค่ R&G นี่แหละครับผม นี่ฮะ ข้อดีของเขาคืออะไรนะครับการใส่ Crash Bar R&G เนี่ยข้อดีสำหรับสายสปอร์ตที่ชอบเท นะชอบเทชอบเข้าโค้งนะครับในมิติของเขาเนี่ยเวลาที่เรา เล่นโค้งสาดโค้งหรือเวลาเราเทเนี่ยหรือแม้กระทั่งกรณีที่เราขี่รถไปในเมืองแล้วจะต้องจอดเลียบฟุตบาทหรือเลาะบริเวณรถติดๆแล้วมันไปเลียบฟุตบาทนะครับตัวเจ้า Crash Bar S ตัว R&G ตัวนี้นะครับจะช่วยได้โดยที่ไม่ต้องให้ เขาเรียกอะไรฟุตบาทหรือถนนเนี่ยมาโดนชุดสีของเรานี่ครับเท่ๆเลย อีกหนึ่งรายการนะครับก็เป็นงานอิตาลีเช่นกันนะครับ นี่เลย นะครับ ตัวนี้เราเรียกมันว่ากันล้ม นะครับกันล้มล้อหน้ากันล้มล้อหลังมี2ตัวมาหน้าหลังเลยนะครับเป็นงานของ LIGHTECH นี่ งานเนียบๆแบบนี้ครับผมตรงรุ่น นะครับเพื่อนสามารถที่จะสั่งไปแล้วก็ใส่กันเองได้เลยตัวนี้ติดตั้งง่ายมากนะกันล้มหน้ากันล้มหลัง นี่ครับ ดูเท่ๆแบบนี้เลยมันจะดูเต็มขึ้น นะครับโอเค ก็ถือว่า สำหรับสายสปอร์ตที่ชอบความเป็นสปอร์ตสปอร์ตนะครับไม่ชอบอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นักนี่แนะนำมากๆสนนราคาทั้งเซ็ตนะครับมี crash bar แล้วก็กันล้มหน้ากันล้มหลังของ LIGHTECH ตัว crash bar เป็นของงานอิตาลี R&G เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับขอบคุณเพื่อที่ตามชมครับเดี๋ยวมีรายอัปเดตอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ